ริงเรไรระงมร้องเรา เสียงริ่งกรีดกริ่งไม่เบา ทั่วลำเนาเสียงเจ้ากล่อมไพร ริ่งเจ้าร้องเสียงก้องลอยล่องจับใจ ริ่งระงมผสมเรไร ครวญหาใครหรือขาดคู่เชย ริ่งเรไรระงมร้องรำ หรือเทียบเปรียบพี่ครวญคร่ำ สุดระกำช้ำชอกอกเอ่ย พี่คอยน้องสองตาไม่ละเลือนเลย เจ้าลืมคนคู่ชิดชื่นเชย จึงเฉยเมยไม่คืนกลับมา ริ่งเรไรช่วยเตือนน้องบ้าง พี่คอยคอยคอยหานาง หนาวน้ำค้างหนาวลมโชยมา หนาวกายหนาวเหน็บ แต่ไม่เจ็บอยู่ในอุรา หนาวเพราะรักเจ้านี้นา พี่เสียน้ำตา สักเท่าใด ส่งแต่เสียงสำเนียงร้องกู หวังว่าถ้าเจ้าเอ็นดู โปรดจงรู้พี่เศร้าเหงาใจ กลับเถิดน้อง เสียงร้องพี่ก้องไปไกล ริ่งคร่ำครวญเหมือนชวนร้องไห้ ไม่เห็นใจหรือไรเจ้าเอ๋ย